ให้เสียงภาษาไทยโดย ทีมพากย์ซะเสีย วิดีโอนี้จะพยายามพากย์ดีๆกันแล้วกันนะ เพื่อที่จะทำความฝันให้เป็นจริง เพื่อที่จะเป็นฮีโร่
ปีหนึ่งห้องเอที่พลิกแพลงสถานการณ์และได้รับประสบการณ์จริง กับปีหนึ่งห้องบีที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
เข้าฮอนคูหน่อยไหม
สักอยากเห็นแล้วสิ
ปีหนึ่งห้องเอจากปีหนึ่งห้องบีกับการต่อสู้ครั้งแรกรับก็จะ อุปาป่วยน่ารำคาญแล้วนี่ก็จะเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเรา ไปเลยกันเลย
แดงดำเขียวม่วงชมพูดำว้ายขบวนการห้าสี
โบคุโนเรนเจอร์
ไม่ต้องห่วงทำได้แน่เฮ้ยเดี๋ยวผิดเสียง
นี่สมาชปิ้ว
เฮ้ยสไลด์แบบเท่ๆ
ฉันไม่ได้ต้องการจะชูหูพวกนายแต่นี่ก็เส้นทางของฉัน
โอ้โหคุณนึกว่าดาร์ธเวเดอร์
โอ้ของเจ้า
จะเป็นฮีโร่
อยากจะเป็นฮีโร่ก็ทำตัวให้สมกับเป็นฮีโร่หน่อยไม่ได้หรือไง
เสียงมันเป็นอะไร
ฉันจะต้องแกร่งมากกว่านี้ให้ได้
เออเออใครใครจะมาหยุดผมฮะมีปัญหาแล้วไงฮะเออเออช่วยช่วยกันหน่อยเออ
เฮ้ยช่องบินช่องบินห้ามก่อนห้ามก่อนเดี๋ยวช่องบินเฮ้ยเดี๋ยวช่อง
ถ้าคิดว่าทำได้ มันก็ต้องทำได้แน่นอนสิ อย่าได้ลืมสิ่งที่ใจตัวเอง ปรารถนา
รวมพลังเด็กเห่อหมอยโบคุโนฮีโร่ ไม่ต้องไปหาดูเลยว่าชั่นจังไรแบบนี้ไม่มีฉาย
Smash smash ปิ้วปิ้วปิ้ว
เดกุคุง
เสียงน่ากลัวโคตร
เสียงน่ากลัวโคตร
ไม่ต้องไปหาดูนะเวอร์ชันแบบนี้ยังไงก็ไม่เจอรักนะจุ๊บๆไปละ